วัสดีครับมากินตำบักหุ่งตำบักหุ่งอยู่ทุ่งนากัน
คือเราพี่น้อง
มาลัดควายเตะ
อืม
มาลัดควายมาอยู่จุด
มาหลายกล้วย
มาลัดควายเนาะครับกินตำบักหุ่ง ลัด <coughs> ถ่าลัดควายกินตำบักหุ่ง เอายายสุขึ้นมาทางนี้บัดนี้เอาคือ
เดี๋ยวเอาเอาเอามือเนาะนี่
เออเอาคือเอาคือจอดรถ
บ่คนมา
เออเอา อันพอนี้แอดก็มาพี่บัดนี้เอา มากินก่อน
เอา ก็เลยกินก่อน
ลัดควายเนาะครับพี่น้องควาย ควายกำลังสิโง่ขึ้นบ้าน อืม อืมน่าเดี๋ยวของเพิ่น ปกติเพิ่นคือบ่มา
มา
บ่ได้หลบ
ไปใส่
ไหน นัดควายมา
อืม
มากินตำบักหุ่ง เป็นยังจอ กินน่ะ เดี๋ยวหาแต่ควายอยู่นั่นล่ะ
เห็นแล้ว
ให้นั่นเดี๋ยว
เห็นอยู่หน้าหุ่น
อืมอืมอืม พี่น้อง
มือถึงหาด
ตำมาจากบ้านเนาะ ควายมันบดกันบดไปไกลเลยเนาะ
อืม
อืมหลายบดครับ อืม อืมครับใหญ่บักโต อ๋อ อืม ควายกำลังขึ้นมา
นก
อืม ลงอย่างนกปลาหาง
อืมมันขึ้นนึกว่าจะฝนตกเลย
มันออกเลยเนาะ
เอาโพดมันขึ้น
อืม มันออกแห้ง อืมแต่ปุ่นเจ้านี่เสียงใหญ่เนาะ อืมเสียงฟ้าห้องแล้วพี่น้อง
มันนี่มาพี่น้องเอ้ย
เสียงฟ้าห้องแล้ว อืม อืม แกแต่ว่าแม่กินน้ำแบบ อืมอืมอืม อืม
อืม
ไปมาหน่อย เคยมาฝนกับมาพร้อม อืม อืมพยายามแอบไปกันไกล
อืม แม่ได้ยินเสียงฟ้าห้องพี่น้องเอ้ย
อืม เหมือนตึมๆเลยฟ้าเหมือนเลยฝน อืมพาถึงเฮา ก็เดี๋ยวเลยเพื่อขบัน อืม
ยกได้อย่างเดียวแต่ขออย่าไฟดับเถอะฮ้อน
อืม อืม ตกแท้
อย่าพึ่งเลย
ๆเออ
อย่าพึ่งนะฝ่าย
อืม อืมอืม อืม อืม แต่ว่าน้ำแซ่บๆก่อน เดือดเดียงด่างนะ
เสียงก็นำหาควาย
เห็นไปยาสุก
อยู่พูดแล้วอยู่น้ำกันเลย
อืม เราขึ้นมาทางเนี่ย แล้วตอนเช้าอะไรออกมาผีแม่นบ่
ฮอดพี่
เออแล้วมันงอขึ้นตาไว้แท้
เดี๋ยวนั้นเราไปพูด
อืมเดี๋ยวนี้บอกพี่น้องฝากห้องเราทำ อืม
อะไรมาพี่เฮ็ดกะไร
อืมอืมอืม เฮ็ดหัวหยาน่ะ
เออ
มันมาเท่านะ
อืมไม่เราเจ็บให้เพิ่นยังยังไง
อืมอ่ะ มื้ออื่น มื้อเช้าแยกไกลก็ได้อ่ะ
เออนั่นล่ะพ่อยายกายอยู่
หาก็บ่ได้หลายดอก บ่หลายดอกบ่ค่อยเอาทำ
หลายเรื่องสำนัน
เนี่ย อืมน้องฝากมาหรอก
คนดีครับ
ฝากฝากฝาก
พัดจิ๋วด้วยพี่น้อง
อืม
เก็บเอาไว้แล้วเขาอยู่
ผักจุดปงครับ อืมอืม ตกแถมมื้อนี้มันร้อนแรงนะ
เอา
อืม
เอาของคุณปุ่มง่ายออกเออ
อืม จิปมให้น้อง มีแต่ตัวน้อยๆ ฝากเฮาฝาก
เอาจานฟ้า
ฝาก
โยดลงมาหมดแล้ว
อืม เว้ย
อืมเห็นไหม
อืม ตกค่ะ ฝนมาทางทางไหนน่าโดนบ่
อืม
อืมมันตกกันเลยเนาะ
ก็บอกว่าโยดลงแล้ว
อืม แต่ว่าทางผมนั้นบ่ตกทางรัดแจ้ง
หยังเป็นอย่างนั้น โดเล็กโดเล็กเดียว
เบียร์มา เบียร์มันหลอมหยัง อืม อืมเนาะตก
โอ้โหแล้ว
ตกทางบ้านเดี๋ยวมันบ่จ้ะบ่แม่นดอก
หืมไกลอยู่
อืม หน้าดูน
อืม
ประมาณนู้น อืม หลังสาง
นี่ก็ได้บรรยากาศห้อง
อืม
เสียงฟ้าห้อง
อ่าฮะพี่น้องเอ้ย แต่ทางเราบ่ทันได้ บ่ทันมืดปานใดเนาะ
บ่
มันก็ค่อยไหลๆมาเรื่อยๆเนาะ คือได้ยินบ่เราบ่ได้ใช้ไมค์ซ้ำ
เห็นไกลไปเนี่ย
อืม ผู้ใดมาอีก ลงนา
มากเลยจะให้เจ้าของเถียงหน้ามากว่ะ
อืมหมด
เขาบ่มีความเบาเลย
อิหยัง
มาหายหรอก
อืมจะหายอยู่ติ อืม หมดเสยแซ่บเสย
ปูจน
หือ
ปูมาควร
อืมเอางัว
อืม
บ่มางัว
อืมหมดขึ้นมาได้เลย
อืมหมด หมดเสย อืม โอ๊ยมดดำ
เขาเรียกมาดำมันมาแดง
อืม อืม อืมอืม อืม
ทำไมแต่ก่อนลักษณะสอนหัวเขา
อืม ว่าบ่มีบ่หึ
เรียกว่า
อึ่งเขาเซามีเห็นบ่
อืม
อึ่งเซาออกแล้วเนาะ
เขาบอกแล้ว
อืม ไปวางไข่แล้ว เขาก็ออกมาแม่นน่ะเนาะผสมพันธุ์
อืม
เห็นบ่แล้วก็ จับเข้าไปวางไข่ เดี๋ยวก็จักหน่อยก็มีฮวก ใช่บ่
หกอื่น
อืม อืมฮวกกบบ่ค่อยมีดอกเนาะ
หัว
กบอั่นธรรมชาติบ่ค่อยมีดอก มีแต่กบเลี้ยงพี่น้อง
ไม่อยากทำ
อืม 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 แซ่บเสยว่าเบิด
เบิดเลย
เออ เบิดเสย อืม อืม ย่อฮอดมือบัดนี้เอ้าอืม ย้านกันยุ่มย่ำยุ่มย่ำพี่น้อง อะ หมดแล้วครับ